สวัสดีครับ เกตจาก NASSHOP Dot Net นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เอ็น เอ เอส ตัวใหม่จากทาง QNAP นะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า ที เอส สี่หกสี่ นะครับ ซึ่งในซีรีส์ เอ็กซ์ หกสี่ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สอง ขนาดคือ ที เอส สี่หกสี่ ขนาด สี่ เบ แล้วก็ ที เอส หกหกสี่ นะครับ ขนาด หก เบ นะครับ โดยซีรีส์ เอ็กซ์ หกสี่ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโมเดล replacement นะครับ หรือว่าโมเดลที่มาแทนที่ซีรีส์ เอ็กซ์ ห้าสาม ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งซีรีส์ เอ็กซ์ ห้าสาม ดี จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ขนาดคือ ที เอส สองห้าสาม ดี นะครับ ก็คือจะเป็น เอ็น เอ เอส ขนาด สอง เบ นะครับ ที เอส สี่ห้าสาม ดี นะครับ เอ็น เอ เอส ขนาด สี่ เบ แล้วก็ ที เอส หกห้าสาม ดี นะครับ เป็น เอ็น เอ เอส ขนาด หก เบ นะครับ สำหรับในซีรีส์ เอ็กซ์ หกสี่ ตรงนี้นะครับ จะไม่มีขนาด สอง เบ มาด้วยนะครับ ก็จะมีเฉพาะขนาด สี่ เบ แล้วก็ขนาด หก เบ เรามาลองเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าซีรีส์ เอ็กซ์ หกสี่ แล้วก็ซีรีส์ เอ็กซ์ ห้าสาม ดี นะครับ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรือว่ามีการ Upgrade ขึ้นมาบ้างนะครับ เริ่มจากตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้าตรง cover ตรงนี้นะครับ ในซีรีส์ เอ็กซ์ หกสี่ นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ ส่วนในซีรีส์ เอ็กซ์ ห้าสาม ดี นะครับ ก็จะเป็นสีเทาอมเขียว ในส่วนของสเปคอื่นๆนะครับ ผมขออนุญาตใช้ตารางเปรียบเทียบนะ เพื่อให้เห็นถึงข้อแตกต่างชัดเจนดังนี้นะครับ เริ่มจาก ซี พี ยู นะครับ ที่เปลี่ยนจาก Intel Celeron เจ ซี หนึ่งสองห้า สี่ Core สี่ Thread สองจุดเจ็ด กิก เปลี่ยนเป็น Intel Celeron เอ็น ห้าหนึ่งศูนย์ห้า ทับ ห้าศูนย์เก้าห้า นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น สี่ Core สี่ Thread ที่ สองจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Graphic Processor นะครับ เปลี่ยนจาก Intel เอช ดี Graphic หกร้อย นะครับ เป็น Intel ยู เอช ดี นะครับ Graphic ซึ่งรองรับการแสดงผลในระดับ โฟร์ เค นะครับ Maximum Memory เปลี่ยนจากความจุสูงสุดที่ แปด กิก เป็น สิบหก กิก เอ็ม ดอท ทู Slot ในซีรีส์ เอ็กซ์ ห้าสาม ดี ไม่มีมาให้นะครับ แต่ในซีรีส์ เอ็กซ์ หกสี่ ตรงนี้นะครับ มีมาให้เลยนะครับ ก็เป็น เอ็ม ดอท ทู สองสองแปดศูนย์ นะครับ เป็น พี ซี ไอ อี Gen สามคูณหนึ่ง นะครับ จำนวน สอง สล็อต พี ซี ไอ อี Slot ในซีรีส์ เอ็กซ์ ห้าสาม ดี นะครับ เป็น พี ซี ไอ Gen สองคูณสอง นะครับ แต่ว่าในซีรีส์ เอ็กซ์ หกสี่ ตรงนี้นะครับ ก็จะ Upgrade เป็น พี ซี ไอ อี Gen สามคูณสอง นะครับ ซึ่งจะมีความเร็วมากขึ้นพอร์ต ยู เอส บี ในซีรีส์ เอ็กซ์ ห้าสาม ดี นะครับ จะมีจำนวน ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ จำนวน สาม พอร์ต แต่ว่าในซีรีส์ เอ็กซ์ หกสี่ ตรงนี้นะครับ ก็จะลดลง หนึ่ง พอร์ต นะครับ ก็จะเหลือ สอง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ในซีรีส์ เอ็กซ์ ห้าสาม ดี นะครับ มีมาให้ สอง พอร์ต แต่ว่าของใหม่เนี่ยจะอัพเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง นะครับ ที่รองรับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบ กิกะบิต per sec แล้วนะครับ นอกจากนั้นสเปคทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู Slot ที่มีมาให้นอกจากรองรับการทำ Cache แล้ว ก็ยังรองรับ Google Edge ที พี ยู หรือ Tensor Processing Unit อีกด้วย ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็น เอ ไอ Core ที่ทำงานร่วมกับ QuMagie นะครับเพื่อใช้ในการจัดแบ่งภาพบุคคลนะครับ การจัดหมวดหมู่ต่างๆของภาพให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ โดยใช้ตัว เอ ไอ Image Recognition แล้วก็ Classification ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถทำงานร่วมกับ คิว วี อาร์ Face นะครับ สามารถทำ Real Time Face Recognition และก็ Analytics ได้อีกด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบการ transfer ไฟล์นะครับระหว่าง ที เอส สี่ห้าสาม ดี และ ที เอส สี่หกสี่ นะครับ โดยจะแยกออกเป็น สาม Scenario ดังนี้นะครับ Scenario ที่หนึ่งนะครับเป็น Windows File Transfer นะครับ ขนาด สิบ กิกะบิตนะครับผ่านพอร์ต สองจุดห้า กิกจำนวน หนึ่ง พอร์ตนะครับ ผลของ ที เอส สี่ห้าสาม ดี และ ที เอส สี่หกสี่ นะครับ จะมีความเร็วในการดาวน์โหลดเท่ากันนะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า เมกะไบต์ per sec ส่วนความเร็วในการอัปโหลดของ ที เอส สี่ห้าสาม ดี อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า เมกะไบต์ per sec และ ที เอส สี่หกสี่ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ เมกะไบต์ per sec นะครับ Scenario ที่สองนะครับเป็น Windows Sequential File Transfer นะครับ ขนาด หนึ่ง เมกะไบต์นะครับ ผ่านพอร์ต สองจุดห้า กิกจำนวน สอง พอร์ตนะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดของ ที เอส สี่ห้าสาม ดี อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ ที เอส สี่หกสี่ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมกะไบต์ per sec นะครับ ส่วนความเร็วในการอัปโหลดนะครับของ ที เอส สี่ห้าสาม ดี นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า เมกะไบต์ per sec และ ที เอส สี่หกสี่ อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า เมกะไบต์ per sec นะครับ ตัวนี้ ที เอส สี่หกสี่ ก็ยังคงมีความเร็วที่สูงกว่าอยู่นะครับ Scenario ที่ สาม เป็น Windows File Transfer นะครับ ขนาด สิบ กิกะไบต์นะครับ ผ่านพอร์ต สิบ กิก พี ซี ไอ อี นะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดของ ที เอส สี่ห้าสาม ดี อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบหก เมกะไบต์ per sec และ ที เอส สี่หกสี่ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เมกะไบต์ per sec ส่วนความเร็วในการอัปโหลดของ ที เอส สี่ห้าสาม ดี อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด เมกะไบต์ per sec และ ที เอส สี่หกสี่ อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด เมกะไบต์ per sec นะครับ จะเห็นได้ว่าซีรีส์ เอ็กซ์ หกสี่ ที่มาแทน เอ็กซ์ ห้าสาม ดี นั้นนะครับ มีการพัฒนาดีขึ้นในทุกๆด้านนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับองค์กรในระดับ เอส เอ็ม บี นะครับ ที่ต้องการนำไปใช้ในการแชร์ไฟล์ต่างๆ ภายในองค์กรนะครับ หรือว่าจะนำไปใช้กับการบันทึกข้อมูลจากกล้องวงจรปิดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะทำการแสดงผลผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มีมาให้กับตัวเครื่องได้ด้วยนั่นเองครับ